สวัสดีค่ะ 6570031 เนตรนภา โพธิวิพุฒค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงร่างการใช้สัญญาอุดมการณ์ในเพลงรักน้องมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ หัวข้อในการนำเสนอนะคะ 1. ที่มาและความสำคัญ 2. วัตถุประสงค์ 3. ขอบเขตการวิจัย 4. ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และ 5 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ นักศึกษามหิดลส่วนใหญ่คงเคยได้ยินหรือรู้จักเพลงรักน้องจากการประถมนิเทศ จากเพลงสันทนาการหรือตามโอกาสและช่องทางต่างๆ เพลงรักน้องมีเนื้อหาที่ซึ้งกินใจด้วยเนื้อหาของเพลงและทำนองที่ไพเราะ ติดหู ที่ใครฟังก็ต่างร้องตามได้ แต่รู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วเพลงรักน้องถูกแต่งขึ้นโดยใคร และในเนื้อเพลงมีความหมายว่าอะไรและสื่อถึงใครค่ะ ดิฉันนะคะจึงขอเลือกการใช้สัญญะของเพียสมาวิเคราะห์เนื้อหาของเพลงรักน้องโดยวิเคราะห์จากการจัดประเภทของสัญญาภาพ 3 ประเภทค่ะ ได้แก่ 1. ภาพเสมือน หมายถึงสัญญาภาพที่เกิดจากการเลียนแบบของจริง 2. ดัชนี สัญญาภาพที่เกิดจากความเป็นเหตุเป็นผลหรือการเชื่อมโยงค่ะ 3. สัญลักษณ์ หมายถึงสัญญาภาพที่เกิดจากข้อตกลงในกลุ่มสังคม โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านวัฒนธรรมของกลุ่มสังคมนั้น โดยในเนื้อหาของเพลงรักน้องนะคะ นอกจากมีการใช้ทฤษฎีสัญญาศาสตร์แล้ว ยังมีการใช้กรอบแนวคิดด้านอุดมการณ์เพื่อวิเคราะห์ถึงจุดประสงค์ของผู้แต่งจากเนื้อเพลงด้วยค่ะ โดยที่ดิฉันเลือก กรอบแนวคิดของอุดมการณ์มาใช้นะคะ เนื่องจากเพลงรักน้องเนี่ยมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ อดีตค่ะ ผู้แต่งเนี่ยได้แต่งเพลงนี้ขึ้นในตอนที่ เหตุการณ์ 6 ตุลา 14 ตุลาการเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ จึงแต่งเพลงนี้ขึ้นจากอุดมการณ์จากประสบการณ์ที่ผู้แต่งเคยได้พบเจอมาค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาสัญญาอุดมการณ์ในเนื้อเพลงรักน้องมหิดลค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ ศึกษาตัวบทของเนื้อเพลงรักน้องของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ การศึกษาสัญญาที่สื่ออุดมการณ์ในเพลงรักน้องมหิดลตามแนวคิดสัญญาศาสตร์ของเพียส ผู้วิจัยได้ศึกษาทบทวนแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ค่ะ 1. แนวคิดเรื่องสัญญาศาสตร์ 2. แนวคิดเรื่องอุดมการณ์ 3. งานวิจัยเรื่องไสยศาสตร์และงานวิจัยเรื่องอุดมการณ์ที่เกี่ยวข้องค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ทำให้ทราบความเป็นมาของเนื้อเพลง 2. ทำให้รู้และเข้าใจกับความหมายของเนื้อเพลงรักน้องตามจุดประสงค์ของผู้แต่งอย่างแท้จริงค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ